สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนะคะ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงการดีท็อกนะคะ แล้วก็ความสำคัญและประโยชน์ของการดีท็อกนะคะว่าทำไมนะคะเราถึงสมควรที่จะใช้ดีท็อกควบคู่กับการทานยาลดน้ำหนัก หรือดีท็อกร่างกายเพราะอะไรนะคะอ้าวเจ้าดีท็อกนี้นะคะมันมีความสำคัญมากนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกท้องขับถ่ายยากหรือคนที่ชอบทานบุฟเฟ่มีปัญหากลิ่นตัวนะคะ ผิวพรรณไม่เปล่งไม่ปังอะไรพวกนี้เนี่ยคือช่วยได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วย clean ร่างกายนะคะ clean ลำไส้นะคะ แล้วก็ช่วยให้เราขับถ่ายอะไรก็ตามแต่ที่เราทานเข้าไประหว่างวันนะคะ คือลากออกมาหมดเลยนะคะสำหรับเจ้าดูคลีนตัวนี้นะคะ แล้วก็ช่วยให้ขับถ่ายคล่องนะคะ confirm ได้ไม่มีการบิด แล้วก็ไม่มวนท้องด้วยนะคะ ทานเท่าไหร่ออกมาหมดนะคะพุงยุบนะคะอ่าแล้วก็จะช่วยความสำคัญคือคนที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับทานยาลดน้ำหนักแล้ว กินอะไรก็ไม่ผอมสักทีนะคะ ทานอะไรก็ไม่ได้ผลเนี่ยหรือว่าดื้อยามามาก ผ่านยาลดน้ำหนักมาเยอะแล้วนะคะ เราก็แนะนำให้ดีท็อกลำไส้ก่อนนะคะ เพราะว่าการดีท็อกลำไส้เนี่ยจะช่วยให้การดูดซึมของอาอาหารเสริมหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นยาขาว หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่เราจะเสริมเข้าไปเนี่ยช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นการ clean ลำไส้ก่อน เพราะบางทีเนี่ยมันมีเมือกมันหรือของเสียที่สะสมค้างอยู่ในลำไส้เนี่ยก็ทำให้การดูดซึมอาหารเสริมพวกนั้นเนี่ยไม่ได้ผลนะคะ ประสิทธิภาพลดน้อยลงกินไปแล้วก็เลยเสียของเนาะอ่านอกจากนี้นะคะก็ยังจะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้แบบเยี่ยมมากเลยนะคะ คือทานอะไรเข้าไปเนี่ยก็ออกมาหมดออกมาหมดนะคะ น้ำหนักก็จะคงที่นะคะ แล้วก็ไม่อ้วนขึ้นแน่นอน พุงยุบเห็นชัดเจนเลยนะคะ ป้องกันการโยโย่ด้วยนะคะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือป้องกันมะเร็งลำไส้นะคะ เพราะว่าไอที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันคลีนออกมานะคะ ก็เหมือนการล้างท่อนะคะอ่าหรือใครนะคะที่ชอบแบบว่าดื่มชอบ hang out นะคะ สามารถใช้ดูคลีนนะคะ ทานตามไปก่อนนอนนะ ก็จะช่วยให้ลดอาการเมาค้างนะคะ ไม่ปวดหัวไม่อ่าแห้งไม่เมาค้างนะคะอ่าเห็นไหมประโยชน์มีเยอะแยะเลยนะคะนั่นก็ทานดูคลีนนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากสักวันละ สองถึงสาม เม็ดนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้นะคะ หรือก่อนที่จะไปทานบุฟเฟ่นะคะ เราจัดดูคลีนไปเลยนะคะ ออกหมดรับรองเลยนะคะ ของเสียขับออกมาหมดอ่าประโยชน์มีเยอะแยะเลยนะคะ ก็ลองกันดูนะจ๊ะ